ตอนนั้นโอ้หลายปีแล้ว สี่สิบห้าสิบ ปีอเมริกามาทำสงครามกับเวียดนาม แล้วมาเอาประเทศไทยเป็นฐานทัพ นั่งเฮลิคอปเตอร์มาตุ๊ดๆๆๆเห็นภูเขาเฮ้ย นี่อะไรเนี่ยมันมีคล้ายๆเมืองโบราณ ก็เลยเอาเครื่องบินลงมาจอดตรงลานสนามหญ้าแล้วก็เลยมาเดินดูมันก็ออกไปเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ครอบครัวอินดี้นะคะ พาทุกคนมาย้อนรอย มาตามรอยน้องลิซ่าลิซ่า LALISA มโนบาล แล้วก็มาเจอละมิดาขันแข็งแอนเกนิกาชัยช่วยนะคะลิซ่าเขาเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เปอร์นั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปชม อันนี้คือด้านหลังนะคะ เรากลับมาบ้านเราจะมาเที่ยวกันนะคะ มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่
เราขึ้นด้านหลังเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเดินเหนื่อย
ด้านหน้ามันต้องขึ้น
ใช่
หลายขั้น
นี่คือด้านหลังปราสาทเขาพนมรุ้ง
และนี่คือเมืองของใครล่ะ
ดูความสวยงาม
เชื้อโรค
พระเจ้ากฤษณะข้าพญา กงนะคะ เวลาเขาทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ จะมองเห็นได้เลยว่านี่คือองค์พระศิวลึงจะมีตาช่วง เมษาที่เขาบอกว่าพระอาทิตย์สาดส่องประตูนะคะ ยาวไปถึงข้างหลังนู่นเลย แล้วก็มีองค์พระศิวลึงตรงนี้นะคะ ที่เป็นที่ตั้งอยู่ พระกฤษณะต่อสู้กับสิงห์ปราบอสูร
ปราบอสูรวัสสะ
เป็นภาพสลักเหตุการณ์ตอนพระกฤษณะต่อสู้กับสิงห์ซึ่งหมายถึงอสูรวัตสะโดยอสูรวัสสะได้แปลงกายเป็นลูกวัวอ๋อที่อยู่ข้างในแน่นอนเพื่อหาโอกาสทำร้ายพระกฤษณะเมื่อพระกฤษณะทราบจึงจับขาวัวที่แปลงมานั้นแกว่งไปมาโยนไปมาขึ้นบนต้นมะขวิดจนลูกวัวตกลงมาตายแล้วกลับสู่ร่างเดิม
ตอนนั้น โอ้หลายปีแล้วสี่สิบห้าสิบปีอเมริกามา ทำสงครามกับเวียดนามแล้วมาเอาประเทศไทยเป็นฐานทัพ มาทางมาสร้างฐานทัพในเมืองไทยแล้วก็มาเอาเนี่ยเนี่ย
จะบอกว่าที่นี่อ่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
เห็นไหมรอยแตกเนี่ยรอยแตกเห็นไหมอันนี้ก็คือ
อันนี้มันเหม็นมากเลย
นี่ก็คือเขาเอาเอาปูนมาโบกทับเพื่อให้ตั้งได้
อ๋อใช่ ใช่จริงๆด้วย
นี่เคยไปอยู่ที่สหรัฐไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชิคาโก
ตรงนี้โคตรเหม็นเลย
อยู่ที่ชิคาโกครับ
ตรงนี้ห้าม
มันขโมยมันเคยขโมยของประเทศไทยกูจะฆ่ามัน
ใช่ แล้วแล้วมีคนไทย
จริงจังมากเลย
แล้วมีคนไทยไปเที่ยวที่ชิคาโกไปเห็น
รู้จะฆ่ามันด้วย
ก็เลยทวงคืน
อืม
ใครก็ตามที่
เขาก็ไปประท้วงเขาไปประท้วงกันนี่
ทวงศักดิ์ศรีของประเทศไทยคนนั้นก็จะ
อย่าเล่นน้ำ
น้ำอะไรอ่ะ
ตาย
น้ำฝน
เขาเรียกว่าพระนารายณ์บรรทมศิลป์ ตอนพระนารายณ์ไป นี่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาพุทธตามความเชื่อด้วย
แต่ไม่
ใครก็ตามที่ขโมยศักดิ์ศรีของประเทศไทยคนนั้น
ศาสนาพราหมณ์ด้วยนะคะ เพราะว่า
ฆ่ามัน
พระนารายณ์พระพรหมพระอินทร์พระศิวะ
นี่นะครับ พระนารายณ์บรรทมศิลป์
ตรงนี้ถ้าจะเข้าไป
ก็คือศาสนาพราหมณ์ก็มันมีส่วนเกี่ยวกับศาสนาขอม
อ่ะต้องนี่เลย ต้องกั้นหายใจปั๊บทันที
กัน
เหม็นชิบเป๋ง
พระนารายณ์บรรทมศิลป์ภาพสลักทับหลังนะครับ
ใครก็ตามที่ขโมย
ชื่อนารายณ์บรรทมศิลป์หรือวิษณุอนันตสายินอ่ะ
ขโมยเครื่องโบราณของเราชาวไทยค่ะ กูจะฆ่ามัน
ยินปัทมาพิน
อืมชื่อยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ตาย เนาะ
ใช่
เป็นภาพพระนารายณ์เกี่ยวกับการกำเนิดของโลกและจักรวาล
ศิวะนาฏศิลป์ พระศิวะ พระศิวะนาฏศิลป์ศิวะนาฏศิลป์พระศิวะเคยทรงฟ้อนรำด้วยนะใช่เหรอปะใช่ไหม
หายใจนะศูนย์
เกี่ยวกับการฟ้อนรำ แล้วก็ วามนาวตารคือพระนารายณ์ตรีวิกรมอวตารของ
แม่ข้างในอ่ะมันก็จะเหม็นมากเลย
อวตารก็คือการแปลงกายของพระนารายณ์เพื่อปลดปล่อยโลกทั้งสามจากอำนาจของอสูรพลี อาจจะอ่านไม่จบนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูเอานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไป และนี่คือ
ตรงนี้มันเหม็นมากเลยนะ
ป๊าป้านี่คือสะพานพญานาค สะพานพญานาคราชนะคะกลิ่นของค้างคาวมันจะแบบแรงนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาฝนตกอะไรอย่างนี้ค้างคาวเขาก็จะเข้ามาอยู่ในถ้ำ
อืม
อสุจิค้างคาว
ค้างคาวเขาชอบอะไรมืดๆ
ถึงบริเวณด้านหน้าปราสาทแล้วนะครับ
ลุงอ๋อ ประเทศอเมริกาสู้กับ
นั่งเฮลิคอปเตอร์มาตุ๊ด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 เห็นภูเขาเฮ้ย นี่อะไรเนี่ยมันมี คล้ายๆเมืองโบราณ ก็เลยเอาเครื่องบินลงมาจอดตรงนู่น ตรงลานสนามหญ้า แล้วก็เลย มาเดินดูมันก็ออกไปเลย นี่คือด้านหน้าครับ
ใครขโมยบรรพบุรุษของพวกเรา
มันเหม็น
มันต้องตาย
เราจะถ่ายรูปย้อนแสงนะเนี่ย
แม้ แม้แต่จีนกับญี่ปุ่นก็จะข้าม ประเทศของมัน ใครก็ตามที่ขโมยประเทศไทยของพวกเรา กูจะพาไปประเทศของมันและฆ่ามัน และลงนิวเคลียร์ใส่บ้านเมืองมัน
โอ้
ของดี
เอาเอาเต้นเต้นไปไหนเต้นไปเต้น
โอ้เต้น เปโนไปเต้นเพลงลิซ่าหน่อยไป เต้นไม่เป็นเปโนบอกเต้นไม่เป็นแล้วจะตามรอยพี่ลิซ่าได้เปล่า
ดูคือซาซากุระ กางเกงในออกมา
เห็น
ระวังตกบันไดนะเปียโนดูด้วย เนี่ย
โอ้นี่คือทางลงนะคะ
อยู่ตรงนี้ก่อนนี่อยู่ตรงนี้ก่อน
ทางลงมันทรุดโทรมมากเนื่องจากว่าเมื่อสมัยก่อนนะคะทำเขาทำทางลงที่สวยมาก
เอาสักรูปเนี่ย
แต่ตอนนี้ไม่สวยแล้วนะ
ทางลงเขาก็เป็นแบบนี้แหละลูก
เปียโน
เฮ้ยเดี๋ยว
จะไปไหน
รอก่อน
ยังไม่ไป
เจอได้เหรอ
มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนมา
อย่าบอกนะว่าที่ตรงนี้เมื่อสมัย
อ่ะพี่โน่พี่โน่มองกล้องสุดยอด
เปิดเพลงลิซ่าเปิดเพลงลิซ่าเต้น
ที่ตรง
ให้เปียโนเต้น
โอ้อยากเปิด
How you like this ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้ว
ได้ยังเอา
<laughs> ถ้า ถ้าภาพนี้เขาจะนับ
อืม
ไปให้คนดีกว่า
เดี๋ยวเราไป เนี่ยมุมนี้ก็สวยนะคะ
เริ่มไม่มีแดดแล้ว แม่พี่น้องพาตะกแตนมาเที่ยวมันสนุกไหม
สนุก เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นกันตรง ใต้ร่มไม้กัน
ไปข้างล่างเลย
เบโนเห็นอีกาไหม
ไปข้างล่างนู่นเลย
จะเดินเหรอ
ใช่
แม่ไม่มีแรงนะ
แม่ไปด้วยปะ
มาดูฝั่งข้างๆนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยขับรถไปตรงนู้นลูก
เดิน
เออเดิน สองคนเดินไปรอตรงนู้นไหมล่ะ
ตะตุงตวง
ป้าจะขับรถไป
ตุงตวง ตุงตวง ตะตุงตวงตุงตุงตวง
ไปถึงตวงค่ะพักผ่อนก่อนแล้วกัน ร้อน
ดูในตารุ่มหัว
ใครจะกินน้ำ
ไม่ยังไม่อีก ก้าวก้าวก้าว
ไงครับลิซ่า
รู้สึกว่าลิป้าจะเหนื่อยแล้วค่ะ
ถ่ายตรงนี้
นี่ลิซ่า
แม่จับแมวตัวนี้ให้หน่อย
LALISA ลามิดา
ทำไม่ได้จับแมวอยู่
<laughs>
อีตัว